ตราสัญลักษณ์ที่เป็นภาพจำสำหรับยอดสโมสรแห่งลอนดอนเหนืออย่างท็อตแนมฮอสเปอร์สำหรับเพื่อนๆแล้วคืออะไรกันครับ ไก่เดือยทอง โทนสีน้ำเงินขาว เทคที่อยู่ด้านล่างที่เขียนว่าท็อตแนมฮอสเปอร์หรือว่าจะเป็นไวท์ฮาร์ทเลนแต่สำหรับแฟนบอลในตลอด 10 ปีที่ผ่านมา คงจะไม่มีใครไม่จดจำหรือว่าคงไม่มีภาพจำไหนๆที่ชัดเจนยิ่งกว่าเขาคนนี้ครับ ซอนฮึง-มิน ซนฮึง-มินครับเขาเริ่มเข้ามาขีดเขียนร่องรอยความทรงจำสำหรับแฟนบอลสเปอร์แบบจริงๆจังๆเลยเนี่ยเมื่อปี 2015 เขาย้ายมาจากไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นครับนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เขามาทัวร์ฟุตบอลยุโรป แต่นี่จะเป็นครั้งยิ่งใหญ่ที่เขาจะมาพลิกหน้าประวัติศาสตร์ นักฟุตบอลที่มาจากเอเชียเขาเป็นนักเตะดาวรุ่งเอเชียวัยเพียง 23 ปีครับเกิดที่ชุนชอนประเทศเกาหลีใต้โตมากับฟุตบอลครับฟุตบอลเข้าเส้นเลย วินัยเข้มงวดเพราะพ่อของเขาเนี่ยเป็นคนที่ฝึกให้เขาเองซอนวูจุงอดีตนักฟุตบอลอาชีพเกาหลีที่ในปัจจุบันเนี่ยผันตัวมาเป็นเฮดโค้ชของอะคาเดมี่ก็เรียกได้ว่าเป็น background ของความสำเร็จของซนฮึง-มินเลยก็ว่าได้ครับต้องยอมรับนะครับว่าจุดเริ่มต้นเนี่ยมันห่างไกลจากความสำเร็จในวันนี้ของซนฮึง-มินอย่างมากจนแทบจะลิบตาเลยก็ว่าได้แต่สิ่งที่เขายึดถือแล้วก็เชื่อมั่นมันมาตลอดนั่นก็คือความฝันนั่นเองครับเขาโคตรที่จะเชื่อมั่นในความฝัน และพยายามทำมันให้สำเร็จเป็นจริงให้ได้ในปี 2015 ครับเด็กหนุ่ม วัย 23 ปีจากเกาหลี ก้าวเข้าสู่พรีเมียร์ลีกอังกฤษในฐานะนักเตะคนใหม่ของท็อตแนมฮอสเปอร์ ในยุคที่ตอนนั้นสเปอร์เนี่ยยังไม่มีสนามใหม่และก็ยังไม่มีทิศทางที่แน่นอนเลยด้วยซ้ำจากนั้นในปี 2016 และปี 2017 ครับเขาเริ่มสร้างผลงานเริ่มเป็นที่จับตามองเริ่มติด top score ใน FA ครับได้รางวัลผู้เล่นดีเด่นของพรีเมียร์ลีกถึง 2 ครั้งใน 1 ฤดูกาล ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นประวัติศาสตร์หน้าใหม่สำหรับนักเตะเอเชียอย่างมากเขากลายเป็นนักเตะเอเชียที่ทำสกอร์ได้สูงสุดในพรีเมียร์ลีกซึ่งแซงหน้าพัคจีซองผู้เป็นตำนานแห่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ในปี 2018 เขาพาทีมเข้ารอบชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกและยังได้รางวัล Player of the Year ถึง 2 ปีซ้อนเลยด้วยกันในปี 2020 เขาได้ทำสิ่งที่น่าทึ่งโดยการเลี้ยงเดี่ยวจากแดนฝั่งตนเองผ่านนักเตะถึง 5 นายก่อนจะเข้าไปทำประตูอย่างสวยงามในเกมที่เจอกับเบิร์นลีย์ทำให้ประตูนี้ได้รับรางวัลพุสกัสอวอร์ดและ Player of the Year ในฤดูกาลนั้นไปเลย ฤดูกาลที่ 2021 ถึง 2022 เขาได้รับรางวัลรองเท้าทองคำร่วมกับโมฮัมเหม็ดซาลาห์ซึ่งเขาก็เป็นแข้งเอเชียคนแรกในประวัติศาสตร์นะครับที่ได้รับรางวัลรองเท้าทองคำนี้ ฤดูกาลที่ 2022 ถึง 2023 เขาฉลองประตูที่ 100 ในพรีเมียร์ลีกสร้างสถิติแข้งเอเชียคนแรกในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกที่ได้ยิงครบ 100 ประตูฤดูกาลที่ 2023 ถึง 2024 รับหน้าที่เป็นกัปตันทีมเต็มตัว แทนฮูโกโยริส และทำ top score ของสโมสรในทุกถ้วยทุกรายการ และล่าสุดในฤดูกาล 2024-2025 เขาพาท็อตแนมฮอสเปอร์คว้าแชมป์ยูฟ่ายูโรปาลีกได้ เป็นแชมป์แรกที่รอคอยในรอบ 17 ปี และเป็นแชมป์แรกในอาชีพของเขา ที่สำคัญเลยคือเขาเป็นกัปตันทีมเอเชียคนแรก ที่พาทีมคว้าแชมป์ในยุโรป และเกมสุดท้ายที่ซอนฮึง-มินได้เล่นกับท็อตแนมฮอสเปอร์ก็เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 3 สิงหาคมที่ผ่านมาเองครับ ที่สนามโซลเวิลด์คัพสเตเดียม ที่กรุงโซลประเทศเกาหลี บ้านเกิดของเขานั่นเอง ซึ่งผลสกอร์จบลงไปด้วยดี ด้วยการเสมอนิวคาสเซิล1-1 เสียงปรบมือหลังจบเกมดังกึกก้อง รอยยิ้มคราบน้ำตา เสียงตะโกนลั่นสนาม ขอบคุณ ซอนฮึง-มิน เป็นภาพสะท้อนว่าเขาไม่ได้เป็นแค่เด็กเอเชียที่เพิ่งมาเตะฟุตบอลในยุโรปอีกต่อไป แต่เขากำลังจากไป ในนามของตำนานตลอดกาลของท็อตแนมฮอสเปอร์ ตลอด 10 ปีที่เขาค้าแข้งให้กับท็อตแนมฮอสเปอร์ เขาลงสนามให้ทีมไปมากกว่า 454 นัด ยิงให้สเปอร์ไปมากกว่า 173 ลูก และสร้างสถิตินักเตะเอเชียที่ยิงประตูในพรีเมียร์ลีกได้มากที่สุดในประวัติศาสตร์ ถึงแม้ว่าท้ายที่สุดเขาจะต้องจากลาลอนดอนเหนือที่เหมือนเป็นบ้านหลังที่สองของเขา เพื่อนร่วมทีมที่เหมือนเป็นครอบครัวของเขา แฟนบอลก็เหมือนญาติสนิทมิตรสหาย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นซอนยังคงเดินตามปณิธานแรงกล้าของตัวเอง ว่าเขาจะไม่หยุดวิ่ง และเขาพร้อมสำหรับความท้าทายใหม่ๆ บ้านหลังใหม่ของซอนอยู่ที่สหรัฐอเมริกากับลอสแอนเจลิส FC ในตำแหน่งกองหน้าเบอร์ 7 สู่การสร้างประวัติศาสตร์ครั้งใหม่และเติบโตไปอีกขั้นหนึ่ง ซนฮึง-มินอาจจะไม่ใช่นักเตะที่มีถ้วยรางวัลเต็มตู้ แต่สิ่งที่เขามีอย่างเต็มเปี่ยมเลยคือวินัยและความพยายามมันเหลือล้น เขาเปลี่ยนแปลงภาพจำฟุตบอลเอเชียไปตลอดกาล เขาคือตัวแทนความฝันที่สัมผัสได้ เขาคือผู้ลบคำสบประมาทจากนักวิเคราะห์มากมาย ว่าต่อให้ 20 ปี สเปอร์ก็ไม่มีทางได้แชมป์ แต่วันนี้เขาทำมันได้สำเร็จแล้ว เขาไม่ได้เป็นแค่นักเตะที่เก่ง แต่เขาเป็นนักเตะผู้เป็นที่รัก เป็นความภาคภูมิใจของแฟนบอลในบ้านเกิด เป็นความภาคภูมิใจของแฟนบอลสเปอร์ และเป็นความภาคภูมิใจของแฟนบอลทั่วโลก หัวใจเขาอ่อนโยน และให้เกียรติแฟนบอลและเพื่อนร่วมอาชีพอยู่เสมอ อย่างเหตุการณ์ที่ซอนพยายามจะตัดเกม แต่พลาดไปโดนอังเดรโกเมสข้อเท้าหัก เขาร้องไห้น้ำตาไหล รับความเสียใจแทบไม่ทัน เขาอาจจะกำลังกลัว ว่าเขาจะทำให้เพื่อนร่วมอาชีพของเขาบาดเจ็บหนักจนเล่นฟุตบอลไม่ได้ ในขณะที่เขากำลังเสียใจ แต่แฟนบอลทั้งโลกได้เห็นหัวใจที่อ่อนโยนของเขาอย่างชัดเจน ยังไงงานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกรา สิ่งที่ซอนทิ้งไว้ไม่ใช่เพียงแค่ชื่อ ที่จะเชิดชูว่าเป็นตำนานตลอดกาลของท็อตแนมฮอสเปอร์ แต่สิ่งที่ซอนทิ้งไว้คือผลงานความสำเร็จจากความพยายามสุดหัวใจ ด้วยศรัทธาอันแรงกล้า มันพิสูจน์ให้หลายๆคนที่ยังอยู่ ได้เชื่อในแบบที่เขาเชื่อว่าความพยายามและความหวังของพวกเขาและแฟนบอลไม่เคยสูญเปล่า Once Spur always Spur ซน ฮึง-มิน ชื่อนี้ 10 ปีไม่มีวันลืม ขอบคุณทุกท่านที่รับชมกันมาจนจบคลิปนะครับ ก่อนที่จะจากกันไป อยากฝากทุกท่านถ้าหากชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้ อย่าลืม Subscribe ไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับตลาดบอล Official กันด้วยนะครับ แล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอลากันไปก่อน สวัสดีครับ